หุย ฉันเนี่ยบอกว่าให้แกขับรถเร็วๆอะแกขับรถให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมฮะ คนยิ่งรีบๆอยู่ด้วยสายแล้วเนี่ย ถ้าฉันไปสัมภาษณ์งานไม่ทันแกทำไงฮะ เฮ้ย บอกว่าไปส่งฉันก่อนก็ไม่ไปอะมัวแต่ห่วงไอ้กะเพรานี่อยู่ได้อะ
ก็รู้แล้วนะ แต่แกไม่เห็นหรือไงเนี่ย ไฟแดงเนี่ย ฉันไม่อยากโดนตำรวจจับนะเว้ย
ไฟเขียวแล้วไปเลยไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย อ่ะ ถึงละ ใช่ที่นี่ไหมเนี่ย
เออ ที่นี่แหละ อ่ะ ถือ เอาแฟ้มมา
เออ
โคตรเหม็นเลยอะ
แหม เหม็นนิดเหม็นหน่อย
เออ ไปแล้ว
โชคดีนะ เอ้า แล้วเอาโทรศัพท์มาให้ทำไมเนี่ย เออ ช่างเถอะ ไปส่งของก่อน โดนรายงานอีกยุ่งเลย
สวยขนาดนี้วะเนี่ย
ไปไหนล่ะครับ ไม่เข้าไปสัมภาษณ์ด้านในเหรอ
คุณยังจะสัมภาษณ์ฉันจริงๆเหรอคะ
ครับ แล้วทำไมผมถึงจะสัมภาษณ์คุณไม่ได้ เชิญครับ
ค่ะ
เฮ้ย อย่าเข้ามานะ อย่าเอามือแตะประตูด้วย สกปรก มาทำไมเนี่ย ไม่ได้มีใครสั่งอาหารสักหน่อย
ผมไม่ได้มาส่งอาหารครับ ผมแค่จะเอามือถือมาคืนเพื่อนผมอะ เพื่อนผมก็สัมภาษณ์งานอยู่ข้างในนี่เอง ผมขอเข้าไปหน่อยนะครับ
ไม่ได้ อย่าเข้ามานะ
ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยตามเพื่อนผมให้หน่อยสิครับ เธอชื่อหวานอะ เดี๋ยวผมต้องไปส่งของต่อเนี่ย
เดี๋ยวไปตามให้ รอตรงนี้แหละ
หวาน หวาน
นี่ เงียบๆ หน่อยสิ นี่มันพื้นที่ส่วนบุคคลนะ รอตรงนี้ อย่าส่งเสียงดังด้วย แล้วอย่าคิดทำอะไรฉันนะ บริษัทฉันมีกล้องวงจรปิด
ถ้างั้นเรามาเริ่มสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าครับ ไหนผมขอหน่อย
คือ ฉัน ไม่ได้เอาไปนะคะ คือ
ผมหมายถึงประวัติการทำงานของคุณแล้วก็ ใบสมัคร
ค่ะ นี่ค่ะ
ผมขอถามคุณหน่อยสิ คุณเคยมีประวัติ โจรกรรมหรือเปล่า
ไม่นะคะ ไม่มีอ่ะ
อ๋อ ถ้างั้น ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ถามไปแบบนั้น เพราะว่าการที่ผมจะรับใครเข้าทำงานเนี่ยผมก็จะรับสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนั้นไม่ได้ อ้าว ลืมไปซะสนิทเลย ว่าโทรศัพท์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว พอดีว่ามือถือผมถูกขโมยไปเมื่อกี้นี่ครับ
คือ ไม่ใช่นะคะคือว่าพอดีว่าเมื่อกี้ค่ะฉันรีบเกินไปค่ะจนพอไฟเขียวปุ๊บฉันก็บอกให้เพื่อนฉันออกรถไปเลยแล้วก็ลืมไปเลยว่าโทรศัพท์คุณอยู่ในมือฉันนะคะขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
ขอโทรศัพท์ผมคืนด้วยครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะน่าจะอยู่ที่เพื่อนของฉันเดี๋ยวฉันไปตามหาเพื่อนเลยนะคะ
โกหก ส่งมาครับถ้าไม่งั้นเนี่ยผมจะบอกเลขาผมให้แจ้งตำรวจ
ฉันขอร้องนะคะอย่าแจ้งความเลยนะคะฉันไม่ได้เอาไปจริงๆอะฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะขอโทษค่ะอย่าเลยนะคะ
ขอโทษนะคะคุณเจ พอดีว่ามีคนส่งอาหารที่เป็นผู้ชายอะค่ะ เขามาตามหาผู้หญิงที่ชื่อหวานแล้วก็ บอกว่าเอาของอะไรสักอย่างมาให้เนี่ยแหละค่ะ
ใช่ใช่ค่ะฉันเองค่ะฉันเองฉันหวานเองค่ะเดี๋ยวฉันมานะคะ แกมาได้ตรงจังหวะพอดีเลยอ่ะฉันเกือบซวยแล้วเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าแก อันนี้ แล้วสัมภาษณ์งานเป็นไงบ้างอะ
ก็โคตรซวยดิ
คุณหวานมายืนทำอะไรตรงนี้เหรอครับ อ้าว แล้วนี่ เพื่อนคุณหวานเหรอครับดูสนิทสนมกันจัง เฮ้ย นี่มันมือถือผมนี่ อ๋อ เอามือถือมาส่งนี่เองอ่ะ ขอบใจนะ ว่าแต่คุณหวานครับ ผมว่าเรารีบไปกันก่อนดีกว่า พอดีว่าผมว่าจะพาคุณหวานไปฉลองสักหน่อยนะครับ ฉลองที่คุณหวานเนี่ยได้เป็นพนักงานใหม่ของบริษัทผม
เออจะไปไหนกันเหรอครับ
คือฉันคงไม่ว่างหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันมีธุระต่อ
ไปเถอะครับ
เอ้า ไม่ชวนสักคำเลย คุณครับ เอ้า
น่าดีใจจังเลยนะครับ ที่ผมได้คนแบบคุณเนี่ยมานั่งทานข้าวด้วย แถมยังได้มือถือคืน นึกว่าจะได้จับใครเข้าตารางแล้วซะอีก
คุณก็ได้โทรศัพท์คืนแล้วนี่คะ เลิกพูดถึงเรื่องนี้สักทีดีกว่าค่ะ
<laughs> ก็ได้ครับ งั้นวันนี้เนี่ยเรามาฉลองกันดีกว่า ฉลองที่คุณเนี่ยได้มาเป็นพนักงานบริษัท
จริงเหรอคะ คุณจะรับฉันเข้าทำงานจริงๆเหรอคะ
ก็อาจจะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าหลังจากนี้เนี่ย คุณจะปฏิบัติตัวยังไง
แล้วฉันต้องทำยังไงอะคะ ฉันต้องทำยังไงบ้างอะคะ
เดี๋ยวก็รู้เอง
สวัสดีครับคุณเจ เจอกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับผู้จัดการ
คนนี้เป็นพนักงานใหม่เหรอครับ
ก็ไม่เชิงครับ
ถ้างั้นรับอะไรดีครับ หรือว่าเอาเหมือนเดิมดี
เหมือนเดิม
สักครู่นะครับ
ไหนบอกว่าเลี้ยงฉันไงคะ ทำไมคุณสั่งคนเดียวอะ
ผมรับรองได้เลยนะครับ ว่าเมนูที่ผมสั่งไปเมื่อตะกี้นี้เนี่ย คุณจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนว่าแต่ คุณชอบบรรยากาศที่นี่หรือเปล่า
ก็ดีค่ะ
แก้วนี้สำหรับคุณผู้หญิงครับ ส่วนแก้วนี้สำหรับคุณผู้ชายครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้ทีหลัง
ครับผม งั้นผมไม่รบกวนแล้วนะครับ
ว่ายังไงล่ะครับ มาฉลองกันดีกว่า
ไก่ทอดครับ
แล้วทำไมไม่เอามาพร้อมๆกันน่ะ
ขออภัยด้วยครับ
เฮ้ย หวาน เฮ้ยไม่คิดเลยอะว่าเจอแกที่นี่อะ ผมคิดว่าจะพากันไปเลี้ยงที่ไหนไกลๆซะอีก
แกมาได้ไงเนี่ย
ฉันก็มาเอาอาหารนะดิ
แล้วทำไมไม่ไปรับอาหารล่ะครับ ถ้าไปช้าเนี่ย เดี๋ยวลูกค้าก็คอมเพลนหรอก
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ เออนี่คุณครับ ดื่มแบบนี้มันดูธรรมดาไป ลองสลับกันดื่มครับแบบเนี้ย ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นนะอย่างเงี้ย
แล้วทำไมผมต้องทำแบบนั้นด้วยอะ
หรือว่า คุณใส่อะไรลงไปในแก้วอ่ะ คุณถึงไม่กล้าดื่ม
นี่ คุณทำแบบนั้นจริงๆเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ฉันเห็นเขาใส่อะไรแปลกๆลงในแก้วของแกอะ และผมก็มีหลักฐานแล้วด้วย ออกไปเลยนะครับ อย่ามายุ่งกับเพื่อนผม
คือ เลขาผมโทรมาพอดีเลยอ่ะ ผมมีธุระด่วนนะครับ ต้องขอตัวก่อนนะ เฮงซวย
เฮ้ยช่วย นี่ หวาน แกก็หัดดูแลตัวเองบ้างสิ ชอบทำให้ฉันเป็นห่วงอยู่เรื่อยเลย
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยว โอ๊ยเดี๋ยว รอฉันก่อน คือ ฉันขอบใจนะที่แกมาช่วยฉันอะ
อืม ทีหลังเวลาแกไปไหนมาไหนกับใครอ่ะ ก็ดูดีๆก่อนดีวะ
ฉันก็ไม่ได้อยากมากับเขาสักหน่อยแต่เขาขู่ฉันอะว่าถ้าฉันไม่มากับเขาเขาจับฉันเข้าคุก โทษฐานที่ขโมยโทรศัพท์เขาอะ แต่แล้วทำไมแกต้องโกรธฉันด้วยอะ
ก็ ฉันคิดว่าแกจะชอบเขาอะ ทั้งๆก็เพิ่งเจอกันเองอะ
ไม่ใช่ฉันไม่ได้ชอบเขา แต่ ถ้าฉันชอบเขาขึ้นมาจริงๆอะแล้วแกจะทำไม พอแกรู้ว่าฉันออกมากับเขาอะทำไมแกต้องโกรธฉันขนาดนี้อะฮะ
ก็ แกไม่เคยไปเดทกับฉันเลยอะ
ตอนนั้นฉัน มองว่า แกดูเป็นคนไม่มีอนาคตอะ แต่ว่าตอนเนี้ยฉัน เปลี่ยนใจแล้ว ฉันคิดว่าฉันรู้สึกดีกับแก
เออนี่หวาน ถึงฉันจะเป็นแค่คนส่งอาหารน่ะ แต่ฉันก็ทำงานสุจริตนะ ฉันไม่เคยเบียดเบียนใคร อีกอย่างหนึ่ง ถ้าแกมองหาอนาคตอ่ะ ฉันคิดว่าฉันก็ คงไม่ได้เลวร้ายสำหรับแกขนาดนั้นหรอกมั้ง
พอแล้วไม่ต้องคิดเรื่องนี้แล้ว ถ้าอย่างนั้น เรา ลองมาคบกันดีไหม แต่ตอนเนี้ยแกต้องรีบไปส่งของให้ลูกค้าก่อน ถ้าไม่งั้นอะอนาคตของแกจะดับเพราะว่าเราสองคนเนี่ยมัวแต่จีบกันเนี่ย
เออว่ะ ไป เดี๋ยวฉันใส่หมวกให้ เกาะไว้นะ พร้อมยัง
ไปเลย
ไป